ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับข้าวเหนียวนานห้าเก้าเบอร์สิบแปดชั้นพันหลักกำลังแตกกอนะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปทำการฉีดพ่นยาในระยะแตกกอนะครับตัวแรกเลยก็คือนี่ฮะไทอะมีท็อกแซมนะครับในการกำจัดแมลงนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นซิมลูเฟนก็คือเลเฟอนูรอนนะครับบวกอิมาเมกตินนะคือกำจัดหนอนและคุมไข่ได้ด้วยสีเขียวๆนี้คือธาตุรองธาตุเสริมนะครับต้นข้าวขาดไม่ได้แต่ไม่ต้องการเยอะครับตัวนี้จะเป็นเชื้อรานะครับเฮกซาโกนาโซลนะครับเราฉีดช่วงนี้เพื่อป้องกันใบไหม้ใบจุดนะครับผมส่วนปุ๋ยทางใบถ้าเร่งแตกกอก็ ยี่สิบห้า ห้า ห้า นะครับหรือข้าวกำลังแต่งตัวเข้าสู่ระยะรับทองนี่ก็คือ สามศูนย์ สามสิบ นะครับก็เลือกใช้ตามระยะของข้าวนะครับ สุดท้ายก็ตบท้ายด้วยนะครับสารจับใบ จี ฟอส วัน นะครับนำสารทุกตัวนะครับ ใส่ในถังนะครับตามอัตราส่วนแล้วก็ทำการคนๆๆๆนะครับ ปิดท้ายด้วยสารจับใบนะครับแล้วก็ใส่เครื่องพ่นนะครับ เติมน้ำให้ตามอัตราส่วนเลยนะครับจากนั้นก็ลุยครับเริ่มจากฉีดขอบแปลงก่อนนะครับก็จะเดินง่ายหน่อยนะฮะไล่จากขอบแปลงเข้ามานะครับฉีดในทิศทางเหนือลมนะครับผมจะพยายามฉีดในช่วงเย็นๆนะครับอากาศเย็นๆนะครับถ้าเน้นพวกแมลงพวกเพลี้ยนะครับเพลี้ยกระโดดเพลี้ยจักจั่นอะไรพวกนี้ถ้าเจอตัวนะครับสารเคมีที่เราฉีดพ่นไปก็จะสัมผัสตัวเขาในช่วงเย็นๆนะครับที่เขาจะออกมาหากินตอนกลางคืนนะครับข้าวช่วงนี้ก็จะเลยช่วงเพลี้ยไฟไปแล้วนะครับแต่ก็ยังใช้ยาตัวเดียวกันได้อยู่ยังไงก็หมั่นสำรวจแปลงตัวเองบ่อยๆนะครับ